วันนี้นะคะโค้ชตุ่นก็ได้นำโครงการ DT2 สู่สุขภาพดีชุมชนแข่งขัน 3 เนาะวันนี้นะคะก็อยู่ที่ที่พักสงฆ์กม.27 นะคะ ซึ่งนะคะคุณเอนะคะได้มีการมานั่งทดลองเครื่องนะคะ ซึ่งตอนแรกก็มีอาการเกี่ยวกับเรื่องของไหล่ติด แล้วก็มีมือชานะคะ หลังนั่งแล้วเป็นอย่างไรบ้างคะ
เวลายกไม่เป็นไรมันเจ็บน้อยลงค่ะ
เจ็บน้อยลง เมื่อก่อนยกได้ไหม
แต่ มันจะยกได้แต่มันจะไปข้างหลังไม่ได้ <laughs> เวลาจะเจ็บมันจะเจ็บ
ไปไม่ได้ อ๋อ ตอนนี้ไปอ้าวไปให้ดูหน่อย
พอถ้าเจ็บอ่ะเราจะห็ยุด
ก จะหยุดแล้ว
มันเจ็บมาก แต่อันเนี้ยไปได้อ่ะ
ค่ะ ไปได้ เห็นไหมคะ เจ็บน้อยลง
ค่ะเจ็บน้อยลง
หรือเกือบไม่เหลือเลย
มันแค่รู้สึกแค่กึกกึก
กึกกึก เห็นไหม
แต่ จากตอนแรกที่มันไปไม่ได้ อย่างนี้ก็ไม่ได้อะอย่างเงี้ยก็เจ็บ
อย่างนี้ก็ไม่ได้ เจ็บแต่ตอนนี้ได้เลย
เนี่ยไม่รู้สึกเลย
นั่งครั้งเดียว ถ้าไม่ทดลอง
ใช่ค่ะ
ไม่บอกว่าให้ลองทำดูเนี่ยก็จะยังไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ค่ะ
เมื่อกี้นะว่าลองทำดูอะไรเงี้ย แล้วที่บอกมือ